เสียงถ้าเสียงไม่ดังยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็พยายามปรับเสียงให้มันดีที่สุดเท่าที่จะ ลองทำให้มันชัดเจนที่สุดนะครับ พี่ๆน้องๆที่มาลงทุนในคริปโตนะครับผมหลายๆคน ผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะที่คุณจะได้ลงทุนในคริปโตนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือว่าถ้าคุณไม่เริ่มลงทุนในคริปโตเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคุณก็จะแบบ ทำหลายอย่างยากขึ้นแหละนะสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะ แล้ววันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างน้อยที่สุดก็คือผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณมีการลงทุนที่โอกาสเกิด passive income ขึ้นได้ ถ้าคุณเริ่มลงมือทำตอนนี้คุณจะไปรอถึงตอนไหนอะที่คุณจะได้ passive income ถูกไหม คำว่า passive income เนี่ยหลายคนอาจจะพูดนะว่าเฮ้ย passive income passive income passive income คือ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคริปโตมันคือโลกอนาคตนะครับผมมันคือโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเราอาจจะได้เห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็ได้ว่าเฮ้ยเรา อาจจะได้เจออะไรหลากหลายที่มากขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนเงินตราในอนาคตอาจจะมีการรวมประเทศอาจจะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะไม่ได้หมายความว่า เราจะอยู่ในเพียงแค่ประเทศไทยประเทศเดียว ผมพูดอันนี้ไม่ได้ ต้องเน้นย้ำนะครับผมไม่ได้แบบ คิดว่าการเปลี่ยนประเทศในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะอาจจะประมาณ 20-30 ปีในอนาคตเพราะว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้น มันมีรูปแบบการเปลี่ยนประเทศขึ้นมาแล้วมันมีรูปแบบการ ชักจูงและโยงใยขึ้นมาแล้วว่าอาจจะเป็นแบบ the world in one ซึ่งความคิดนี้เป็นความคิดที่แบบอาจจะดูไร้สาระนะแต่ มันเคยมีคนทำอย่างนั้นขึ้นมาแล้วแล้วก็ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเวลานี้เนี่ยถ้าเราเตรียมตัวไว้ดีกว่าที่เราไม่เตรียมตัวเลยวันจนวันหนึ่งที่เราเตรียมตัวไม่ทันแล้วเนี่ยมันจัดการยากนะหลายอย่างผมก็เลยอยากจะพูดว่าอยากจะบอกทุกคนว่าอย่างน้อยทุกคนมีการลงทุนเกิดขึ้นเนี่ยเริ่มการลงทุนเนี่ย ดีกว่าที่คุณไม่เริ่มอะไรเลยสักอย่างนึงนะ เดี๋ยวผมจะหาว่าผมไม่มีความรู้พูดถึงเรื่องมีมี่คอยอย่างเดียว คือผมบอกนะว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ประสบการณ์ที่ผมได้รับมานะครับผมแล้วก็การทำงานของผมนะก็พอที่จะบอกทุกคนได้นะครับผมแล้วก็ หลายๆคนน่ะไม่มีความเข้าใจด้านโทเค็นเพียงพอนะก็สามารถสอบถามมาได้เสมอนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณจะไม่ถูกหลอกในสังคมนะแล้วก็อย่างผมไม่อยากให้คุณแบบโดน คนอื่นหลอกอะนะ คือหลายครั้งนะครับผมที่คุณมองว่าการเติบโตของธุรกิจอะ มันเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหม จริงมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่รูปแบบนี้นะครับผมการเติบโตธุรกิจอะมันเป็นแบบนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็น life cycle อย่างเงี้ยคือมันอาจจะไม่พุ่งมันอาจจะพุ่งช่วงเวลานึงแล้วก็จะลงพุ่งช่วงเวลานึงแล้วก็จะลงอย่างเงี้ยตลอดเสมอนะครับผม การหา passive อะอย่างน้อยสุดก็คือ ต่อให้คุณขับวินมอเตอร์ไซค์นะคุณก็หา passive income ได้ คือการเงินของประเทศเราล่ะไม่อย่าพูดถึงประเทศเราอย่างเดียว ทั่วการเงินของทั่วโลกอ่ะพยายามจะบอกว่าเงินในประเทศมีค่าซึ่งมันก็มีค่าแหละถูกต้องเพราะว่าเงินมันมีค่าเพราะมีคนใช้นะครับผมแต่ถ้าวันหนึ่งเงินมันเกิดไร้ค่าเนี่ยมันจะกลายเป็นเวเนซุเอลานะเวเนนะเวเนที่มีที่เศรษฐีนะ ต้องเอาเงิน กว่า2 ล้าน นะไปซื้อกระดาษชำระแพ็คหนึ่ง เราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ยังมีตัวกองทุนหลายๆกองทุนนะที่เกิดขึ้นนะครับผมแต่ อย่าไปคิดว่ามันปลอดภัยครับ การคิดว่ามันปลอดภัยอ่ะมันเป็นสิ่งที่ ย่ำแย่นะเพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราปลอดภัยอยู่แล้วเราได้เงินอยู่แล้วเราได้เงินจากโครงการของรัฐอยู่แล้วเรารอดอยู่แล้ว การที่รัฐทำประชานิยมนะครับผมหรือโครงการพวกประชานิยมเนี่ยแหละที่เกี่ยวกับการแจกเงินการอะไรพวกนี้เนี่ยมันช่วยเหลือประเทศได้ในแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับผม อันนี้อาจจะดูเคร่งเครียดอาจจะดูเคร่งเครียดไปหน่อยนะแต่ผมอยากจะพูดให้เข้าใจว่าอย่างน้อยที่สุดคือ ตอนนี้เวลานี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมอยากให้คุณเริ่มลงทุนก่อนเลย อย่างแรกที่สุดที่คุณสามารถทำได้นะครับผม the one first step นะที่คุณทำได้นะครับผมถ้าคุณ ไม่ได้อยากเสี่ยงขนาดนั้นแต่ผมพูดตรงๆนะ นิสัยคนไทยอ่ะเป็นนิสัยที่เหมาะกับการลงทุนหุ้นลงทุนคริปโตลงทุนทองมากเพราะอะไรอย่างแรกคือกล้าได้กล้าเสีย ในสถิติที่เกิดขึ้นนะครับสถิติที่เกิดขึ้นนะคนที่เล่นหวยในประเทศเรานะ พูดเล่นๆนะคนที่เล่นหวยในประเทศเรานะมี 80% แล้วคุณอย่าลืมหุ้นน่ะยังมีตัวเก็บไว้ได้อยู่นะแต่หวยนะ ซื้อแล้วหมดไปนะครับผม หวยมันจะมีวันที่5กับวันที่10 20ตอนนี้20ละนะทำไมผมถึง รู้ <laughs> ผมรับหวยนะ ผมถึงรู้โอเคไหม แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนไทยก็จะแห่ไปซื้อวันที่5ก็จะมีความหวังนะความหวังของคนเรา มันจะออกมาวันที่1อันนี้ไตรมาสนี้คือออกวันที่1กับวันที่16นะ ความหวังมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่ด้วยเหตุปัจจัยของคสช.
นะครับผมก็เลยลดโบนัสลง เพื่อจะเอาเงินเข้าคลังให้มากขึ้น หลักคิดจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยคนคิดหลักคิดเนี่ยคิดจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย คือถ้ามีเปอร์เซ็นต์ในการถูกมากขึ้นใช่ป่ะเขาก็ยิ่งอยากซื้อมากขึ้นเขากลัวคนอยากซื้อกลัวคนอยากลงทุน ผมเข้าใจตรงนี้แต่เขาไม่สอนว่าคุณควรลงทุนอย่างอะไรบ้างซึ่งนั่นเป็นอะไรที่ ผมว่าแย่มาซบอะมาซบ เฮ้ยผมไม่ได้เกลียดผมไม่ได้บอกก่อนนะผมไม่ได้เกลียดพรรคไหนหรืออะไรก็ตามนะแต่แบบหลักคิดของคนเรามันคือการที่คุณต้องพยายามโยนเบ็ดให้ สอนการตกปลายื่นเบ็ดให้ ยื่นแหให้หรือถ้าแบบสามารถยื่นแบบเครื่องยนต์ขับเคลื่อนได้ให้กับตัวกิจการนะก็สามารถไปต่อได้แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ได้มีอย่างนั้นเยอะนะครับผม ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยอย่างอเมริกาเนี้ยเขาผลักดันพวก SME นะแต่ประเทศเราผลักดันน้อยมากนะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจอย่างนึง คือเขาก็ผลักดันแหละมีโครงการมาตลอดเพราะผมก็เข้าโครงการตลอดนะแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ทุกโครงการที่จะเข้าไปนะครับผมเพราะบางที บางโครงการก็เหมือนกับรีบๆสอนนะมันก็เป็นอะไรที่แย่นะสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ได้มีความรู้พื้นฐานที่เพียงพอนะครับแล้วพอรีบๆสอนปุ๊บก็จะพยายามขายคอร์สในตอนจบนะ เป็นอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ให้ฟรีจริงๆนะซึ่งแบบนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์สังคมจริงๆนะคือคุณจ้างวิทยากรมาปุ๊บเนี่ยคุณอัดไปเลยแบบ สอนเน้นย้ำไม่พอนะคุณก็แบบส่งเอกสารมาให้ซึ่งมันมีนะมันของผมก็มีแบบเขาส่งเอกสารมาให้แล้วเขาอัดเน้นย้ำข้อมูลซึ่งผมว่าดีนะอย่างนั้นมันสามารถตอบโจทย์ได้ เอามาต่อกันคุณคิดว่า 80% เนี่ยถ้าเราเอาเงินไปลงทุนในตลาด SET Index ตลาด MAI ใช่ป่าวะใช่ไหมตลาดเล็กผมไม่ได้ดูผมดูตลาดเซ็ตอย่างเดียว คุณคิดว่า 80% ที่ว่าเนี่ยมันจะกลายเป็นการลงทุนที่ใหญ่ขนาดไหนครับมันทำให้ตลาดมันทำให้ประเทศเราขับเคลื่อนไปได้มากขึ้นนะครับผมตัวหุ้นหลายๆตัวอาจจะพุ่งขึ้นแบบเป็นความเป็นจริงอ่ะ ซึ่งผมบอกอะไรว่าทำไมมันถึง คือการลงทุนของคนเรามีความเสี่ยงเสมอถูกต้องไหมครับผมแต่เมื่อคุณลงทุนในหวย ลงทุนในพนันบอล ลงทุนในแชร์อ่ะ เฮ้ยแชร์เนี่ย คุณรู้อะไรไหมว่าผมทำเพจเตือนภัยคนโกงนะ ไอ้คำว่าแชร์เนี่ยผมเจอคนที่ส่งข้อความมาที่โดนโกงแชร์เนี่ย ตลอดเวลาที่ผมทำมา4 ปีนะ คนส่งเรื่องโกงแชร์มาทั้งหมด เกือบ 20-30 เคสนะครับผม แล้วเคสแต่ละเคสเป็นหลักร้อยล้านขึ้นหลักพันล้านขึ้นทุกเกือบทุกเคสเลยนะแบบรวมๆกันนะ คือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยคุณกล้าลงทุนแชร์โดยที่แบบคุณไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะ คุณกล้าลงทุนพนันฟุตบอลน่ะคุณกล้าลงทุนหวยอ่ะโดยที่คุณไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะแต่คุณไม่กล้าลงทุนในคริปโตอ่ะคุณไม่กล้าลงทุนในหุ้นว่ะคุณไม่กล้าลงทุนในทองคำว่ะซึ่งทองคำคุณจับต้องได้คุณเอามากัดตาได้ แต่หวย ผมถามหน่อยคุณเอาหวยมากัดได้อะคุณเอาหวยมาทำอะไรได้อะคุณเอาหวยมาเอาไปขายต่อได้ป่ะมันขายไม่ได้ทำไม่ได้นอกจากถูกรางวัลแล้วเพื่อไปรับสลากเท่านั้น ซึ่งผมบอกไม่ผิดคุณจะเล่นคุณก็ไม่ผิดอันนี้ผมพูดคร่าวๆนะให้ฟัง แต่มาถึงอยากจะให้เริ่มลงทุน พนันบอลในประเทศเรานะมีเงินหมุนเวียนมากกว่า 40,000 ล้าน คุณฟังไม่ผิดครับผมแล้วพนันอื่นๆนะมีอัตราต่อรองที่เกิดขึ้นนะในปัจจุบันนี้ราวๆ 10,000 ล้าน 10,000 ล้านนี่คือที่เห็นเด่นชัดนะครับผมแต่ที่ไม่เห็นอีกเป็นโอ้โหเยอะ หวยทั้งบนดินและใต้บนดินนี่ รู้สึกรัฐจะเก็บได้ประมาณช่วงนี้ยอดตกมั้งผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณ 4,000 ล้านแต่ใต้ดิน 10,000 ถึง 40,000 ล้านขึ้น ส่วนแชร์ ลงก็ยังโดนโกงนะปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 62ผมเอาง่ายๆ 62 ถึง 64เนี่ย มีคนโดนโกงแชร์ไปทั้งหมด ตีเลขกลมๆนะ 20,000 ล้าน คุณคิดว่าเงินเหล่านี้เนี่ยมันสามารถบริหารประเทศเพิ่มขึ้นได้ไหมมันสามารถทำให้การขับเคลื่อนประเทศเพิ่มขึ้นได้ไหม คือคนทุกคนนะที่เป็น คนตัวเล็กๆหลายๆคนในประเทศเรานะครับผมเมื่อรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่คุณลองเห็นดูผมแค่เปิดแบบเนี่ยแค่ลักษณะของหวยพนันบอลแชร์อย่างเงี้ย ซึ่ง คนแล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นเกิดคอร์รัปชันขึ้นต่อ แต่เมื่อคุณ โยกเงินทั้งหมดของคุณนะย้ายไปที่หุ้นย้ายไปที่คริปโต ย้ายไปที่ทองคำ ผมถามหน่อย คนที่ได้ประโยชน์คือใคร คอร์รัปชันเกิดไหม ข้าราชการจะมีคอร์รัปชันไหม โอกาสเกิดขึ้นน้อยเพราะอะไรมันอยู่ในตัวเซตแล้วโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันจะมีอะไรบ้างก็คือแบบมีปั่นหุ้นอ่ะมีโอกาสแต่ถ้าคุณเลือกพื้นฐานที่ดีคุณใช้ความรู้ที่คุณมีน่ะจากการที่แบบว่า เฮ้ยเต็งว่ะพนันบอลเนี่ยเต็งเลยไอ้ตัวนี้เต็งแน่นอนไอ้โซชาออกตกไปแล้วตอนนี้เป็นอะไรนะ คาลิกแทน เฮ้ยคาลิกมันเก่งแน่นอนนัดนี้ได้เสมอไม่ก็ชนะ คุณเอาความรู้ด้านนั้นที่คุณวิเคราะห์เนี่ยไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นการลงทุนทองคำการลงทุนในคริปโตเนี่ย มันได้เยอะกว่านั้นอีกนะครับ แล้วความรู้เรื่องแชร์เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ประเทศเราเนี่ยมันประเทศที่โคตรเก่งเลยผมพูดตรงนะ ทำไมผมถึงรู้ คุณแม่ผมเล่นแชร์มาก่อนนะครับผมซึ่งแบบมันก็ คือมันเป็นความเป็นจริงของมนุษย์เราอะที่แบบว่า มันอยู่กับเรามาตั้งแต่แบบยุคบุกเบิกนะ มันไม่ผิดนะเพราะว่าตัวแชร์เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับ ทยอยรวมๆกันแล้วก็มาเปียออกไปนะครับผม ซึ่ง อย่างน้อยที่สุดถ้าคุณเริ่มลงทุนตอนนี้คุณคิดว่าเงินที่เราเสียไปทั้งหมดเนี่ยเอามาลงทุนเนี่ยอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ย ครอบครัวหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยบอกว่าไม่มีกินน่ะแต่ ผมเชื่อนะครอบครัวหนึ่งเล่นหวยนะ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ย 3,000 ขึ้น ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกเล่นหวยผมบอกว่าอย่างน้อยๆคุณเอาเงิน 1,000 เนี่ยที่เกิดขึ้นจาก เงิน 3,000 เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการเล่นหวยของคุณเนี่ย ไป ลงทุนเปิดหลักทรัพย์ เล่นลงทุนในหุ้น ซื้อหุ้นไว้เพราะว่าอะไรเพราะอย่างน้อยที่สุดคือหุ้นมันลงอ่ะช่วงเวลานี้หุ้นมันลงตลาดแรงคือเดือเกือกอ่ะหรือซื้อคริปโตไว้เก็บสะสมจัดเลี้ยงตัวเองการคริปโตไว้เพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือเมื่อวันหนึ่งมันมีปัญหาเกิดขึ้น คุณก็จะมีเงินเก็บ ผมบอกเสมอนะครับผมว่าคุณเริ่มต้นตอนนี้นะคุณจะสามารถรวยได้อย่างแรกที่หนึ่งนะที่ผมแนะนำนะนี่ไม่ใช่การแนะนำทางการเงินนะครับผมเป็นการแนะนำทางประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะ คุณสามารถซื้อ BTC ไว้ เก็บไว้ในพอร์ตของคุณหรือ ETH เก็บไว้แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจ ETH คุณตัด ETH ก็ได้เก็บ BTC 100เลย 100% นะต่อเดือนนะครับผมคุณสามารถเก็บได้ 1,000 บาทต่อเดือนนะจากเงินที่คุณเล่นหวย 3,000 ทุกเดือนนะ เหลือ 2,000 ไปเล่นหวยก็ได้แล้วแต่คุณผมไม่ว่าอะไรนะครับอย่างน้อยสุดนี่คือทางเลือกของคุณนะอย่างที่2ก็คือ เปิดเซตนะครับผม เปิด พอร์ตในการลงทุนนะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเข้าธนาคารแล้วบอกขอเปิดพอร์ตครับผมก็มีขั้นตอนอยู่ก็คือประมาณ 1,000 มั้งคุณก็เอาเงิน 1,000 ที่เหลืออยู่จาก 2,000 เนี่ย มาลงทุนเป็น DCA บอกเขาว่าเปิด DCA ให้หน่อยครับ DCA นะ อันนี้ผมพูดเร็วๆนะผมจะพยายามไม่เจาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ เมื่อคุณไปธนาคารคุณจะเข้าใจนะครับผมแล้วคุณบอกเขาตามนี้เลยเปิดบัญชีลงทุนแล้วเขาช่วยเปิด DCA ให้หน่อยครับเดือนละ 1,000 ทำให้หน่อยบางทีคุณอาจจะทำไม่เป็นอาจจะให้เขาทำด้วยทางโทรศัพท์ได้ปัจจุบันนี้มีทำง่ายขึ้นเยอะกว่าเดิมนะ เมื่อตอนนี้คุณก็เหลือประมาณ 1,100 แล้ว แต่ถ้าคุณเล่นหวยเยอะกว่านั้นคุณก็เอาลงมาเฉลี่ยกับ BTC กับเซ็ต กองทุน ขออภัยปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีกองทุนพวกคริปโต งานว่าคุณอาจอนาคตอาจจะมีทางเลือกที่3คือซื้อกองทุนที่เกี่ยวกับคริปโตก็ได้อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ปลอดภัยเหมือนกันนะครับผมแล้วดูกองทุนที่ไม่ใช่กองทุนซิ่งนะแต่กองทุนที่มีแต่ซื้อ BTC หรือกองทุนที่มีเหรียญหลักนะครับผมอย่างนั้นก็ปลอดภัย นี่คือคำแนะนำทางการลงทุนสำหรับ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมแต่ไม่ใช่การแนะนำทางการเงินลงทุนสำหรับที่คุณจะลงทุนนะ ขออภัยลิ้นพันนั้นหน่อย ทุกการลงทุนของคุณมีความเสี่ยงเสมอแต่เมื่อคุณเอาเงินไปเล่นหวยได้ที่ใช้ไปแล้วหมดไป เหลือเงินสัก แบ่งเงินสักพัน พันหนึ่ง 2,000 ให้เก็บไว้เพื่อที่จะแบบอย่างน้อยที่สุดวันหนึ่งเนี่ย BTC มันขึ้นเป็นแบบ10 ล้าน 20 ล้าน เงิน1,000ของคุณมันก็อาจจะโตขึ้นเป็นแสน 200,000 หรืออาจจะโตขึ้นเป็นแบบล้าน 2 ล้านได้ในอนาคต อย่างน้อยที่สุด การลงทุนตอนนี้ก็ดีกว่าไม่ลงทุนอะไรเลย ถ้าคุณจะลงทุนใน BTC คุณก็สามารถเปิดได้ที่ Bitkub Satang Pro Zipmex Bitazza ซึ่งอนาคตอาจจะมีขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วแต่ความชอบของคุณ ซึ่ง เราซื้อเก็บไว้ ไม่ได้ซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายนะ ซื้อแล้วโฮไว้ยาวๆนะครับผมซื้อเหมือนเงินเก็บนะ แต่เงินออมนี้เปอร์เซ็นต์ในการเติบโตของมันมีสูงมากนะครับผม เมื่อ 4 ปีก่อนเปอร์เซ็นต์ในการเติบโตถ้าเป็น DCA นะ 120% ต่อมาก็ประมาณ 40 20 ปัจจุบันนี้ประมาณ 5% 5% ก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับผมมองนะครับผม เพราะว่าเงินฝากของคนเรามันลดลงไปเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นความรู้นะครับผมประสบการณ์ที่ได้รับมานะครับ แล้วผมก็ลงทุนในแนวนี้นะ ซึ่งปัจจุบันผมก็พอจะมีเงินเก็บบ้างนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกคนนะเริ่มลงทุนตอนนี้ดีกว่าที่คุณไม่เริ่มลงทุนอะไรเลย คุณลงทุนในหวยได้ คุณลงทุนใน สินทรัพย์พนันได้ คุณลงทุนในพนันบอลได้ คุณลงทุนในแชร์ลูกโซ่ได้ แต่ถ้าคุณลงทุนในสิ่งที่จับต้องได้ไม่ได้เนี่ย นั่นเรียกว่าคุณเสียชาติเกิดนะครับผม บอกต่อนะครับผมความรู้อย่างนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่คิดจะบอกใครหรืออาจจะแบบ บอกแต่อาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดนะครับผมหรือความรู้ทางการเงินของประเทศเรามันน้อยจริงๆนะครับผมขนาดผมยังรู้สึกว่าตัวเองยังรับความรู้ทางการเงินน้อยน้อยน้อยกว่าที่คิดนะ คือความรู้ส่วนใหญ่ผมก็เข้าคอร์สนะครับผมแล้วก็อ่านทางเว็บไซต์ต่างประเทศซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับผมเพราะว่า แน่นอนที่สุดว่าเมืองไทยของเราหรือทุกๆประเทศนะที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเขาก็จะพยายามพูดเสมอว่าเงินของเขามีค่านะครับผมนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ จะทำให้เรานั้นอาจจะตกหลุมพรางทางการเงินได้นะครับผมเรามาระวังไว้ครับผมกดถูกใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ My Escape ผมป้อมนะครับผม ผมจะเอาความรู้ดีๆมาแชร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ